สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะเย้เย้สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆนี่เลยครับผมมาเพื่อนๆมากับความต่อเนื่องนะเพื่อนๆนะนะครับผมกับงานฉากก็จินะครับเรามาดูนะครับว่าวันนี้นะครับจะเป็นฉากไหนยังไงกันบ้างนะเพื่อนๆนะเอามาแล้วนะครับมาแล้วนะจ๊ะนะครับเดี๋ยวเอาน้องออกมาจากถุงกันนะเพื่อนๆนะนะครับผม คือฉากเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นรูปแบบของงานมือสองนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยว แป๊บนะมันกระจายหมดเลยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับประกอบแป๊บหนึ่งก่อนชวบนี่เลยเพื่อนๆนี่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  นี่เลยเห็นปะเนี่ย นี่ครับ หือนะครับเพื่อนๆนี่คือสลับวันนี้นะเพื่อนๆนะนะครับผมกับฉากงานก็จินะครับผมนะครับก็จะมีอย่างนี้เลยครับสิ่งที่เราได้มาคือมีตัวก๊อตนะครับแล้วก็จะมีส่วนฐานไดโอรามานะครับที่มันคล้ายๆกับเป็นดินเป็นหิน เหมือนเป็นปล่องภูเขาไฟหรือหรือยังไงสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับมันมีเหมือนกับเป็นเป็นลาวาแดงๆด้วยนะฮะส่วนตัวก๊อตจินี่ก็เป็นตัวก๊อตที่เป็นแบบก๊อตโชวะซึ่งเป็นอะไรที่โปรดปรานของครูมวลอยู่แล้วนะครับกับงานก๊อตจิหน้าตาลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวเราลองเอามาประกอบกันดูซิว่า มันจะหล่อขนาดไหนยังไงนั่นเพื่อนนะ ปึ๊บนี่เลยเพื่อนนะครับพอประกอบออกมาแล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่เลยครับผม เฮ้ยสวยนะเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าเอ่อตัวก๊อตอันนี้รู้สึกเหมือนจะเป็น มันมันจะตัวใหญ่ๆดีเหมือนกันเนาะนะครับดูจากหางดูจากตัวรู้สึกแบบเอ้ย ใหญ่แล้วก็แบบรู้สึกแบบอืมโอเคนะครับผมก็สำหรับฉากนี้นะเพื่อนๆนะนะครับผมครูมวลได้ในราคาเป็นมือสองนะครับในราคาสองร้อย ถ้ารวมส่งก็สองร้อยนิดๆแหละนะครับไม่ถึงสองร้อยห้าสิบด้วยซ้ำนะครับซึ่งพี่เขาก็ปล่อยในราคาที่น่ารักและมิตรภาพมากๆนะนะครับผมก็อย่างที่บอกนะเพื่อนๆนะช่วงนี้เนี่ยนะครับอินนะครับอินกับงานก๊อตจินะครับผมก็เลยแบบว่าอยากจะเริ่มเก็บงานก๊อตเนี่ยก็เลยแบบว่าเออมาตามหาเริ่มจากฉากเล็กๆไอ้พวกนี้ก่อนละกันนะครับแล้วก็แล้วก็ถ้าในวันในภายภาคหน้ามันจะงอกแตกหน่อออกใบยังไงก็ค่อยว่ากันอีกที <laughs> สำหรับช่วงนี้ก็ขอเป็นงานแบบนี้ก่อนละกันเฮ้ยสวยฉากนี้สวยเพื่อนๆนะครับผม เออฉากนี้เนี่ยผมเคยไปเจอตามกลุ่มตามเอ่อ เฟซบุ๊ก นะว่าเขาประมูลกันเขาขายกันในฉากเนี้ยนะครับราคาแรงอยู่เหมือนกันนะนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ฉากอันนี้มันอยู่ในหนังก๊อตภาคไหนยังไงแต่ว่าเห็นมีคนหากันอยู่เหมือนกันแล้วก็พอถ้ามาขายแล้วประมูลเนี่ยนะครับจะปิดอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เลยนะครับมันคงจะเป็นฉากอะไรสักสักอย่างนะมากผมก็ไม่รู้นะแต่ที่ผมได้มาคือสองร้อยกว่าบาทแต่เป็นมือสองไงนะครับมือสองสภาพดีขนาดนี้ก็ก็โอเคแล้วนะครับจะไปอะไรกับมันนักหนานะครับเพราะว่างานมันก็เก่าแก่พอละ detail ตัวงานเพื่อนๆสวยงามนะครับตัวก๊อตเนี่ยอย่างที่บอกครับผมชอบตัวก๊อตมากก๊อตสวยมากนะครับผมแล้วก็ detail ของดันอาฉากไดโอรามาก็จะเป็นเหมือนกับเป็นภูเขาเป็นเหมือนหินลาวานะมีลาวาอะไรสักอย่างมันน่าจะเป็น ภูเขาไฟละมั้งอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะนะครับผม แล้วก็เป็นก๊อตปีอะไรอ่ะดูตั้งด้านฐานก่อน หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับผมเป็นก็อตปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ไม่รู้ movie ภาคไหนยังไงเนาะแต่ที่เรารู้คือครูมวลชอบและถูกใจครูมวลถูกจริตมากๆไอไอก็อตจิไอ ไอโชวะแบบนี้เนี่ยอือหือชอบชอบขูดเพื่อนๆหน้ามัน หน้ามันเหมือนแล้วมันสวยมากนะครับอาจารย์เนี่ยเขาเก่งจริงๆนะนะครับปั้นยังไงได้นะแบบมันตัวเล็กกระจิ๋วขนาดนี้แต่ว่าปั้นออกมาได้เป็นแบบ feel ชุดยางแล้วเป็นแบบหน้าก็จิที่เหมือนขนาดนี้แล้วก็ลงสีได้ละเอียดขนาดนี้คือบ้าบอมากนะเพื่อนๆนะนะครับผมการลงสีก็สวยนะครับแล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นสีแดงๆนะครับตาม ฐานแล้วก็มีส่วนที่เป็นแดงๆตามที่เป็นแบบเป็นไฮไลท์นะครับตามแขนตามขาก็มีไปด้วยนะครับก็ประกอบประกอบกันนะครับผมเฮ้ยสวยตัวนี้สวยชอบชอบถูกใจนะครับผม นี่โอ้ยโดนโดนโดนในราคาสองร้อยกว่าบาทผมมองว่าคุ้มค่าแล้วนะครับกับงานที่มีคุณภาพแล้วก็ทรงคุณค่าขนาดนี้นะครับผมเอ้ยสวยอันนี้ก็สวยฉากนี้ก็สวยนะครับก็เอามาแนะนำเพื่อนๆแล้วก็เอามาเชียร์เพื่อนๆกันเผื่อใครสนใจแล้วมาเจอในราคาที่ดีก็อยากให้สอยอยากให้คว้าเอาไว้นะครับผมอืม ก็สำหรับวันนี้นะครับครูมวลก็จะมีของมาอวดมีของมาป้ายยาเพื่อนๆประมาณนี้แหละนะครับผมกับงานก็จินะครับผมเป็นงานฉากงานฐานเนาะนะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกด subscribe กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยาเพื่อนกันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าจ้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย